นะคะโป้งวนนะคะวงกลมเล็กที่เอว หนึ่ง สอง สามโป้งคู่รีดเส้นขึ้นไปเลย นะคะโป้งคู่รีดเส้นขึ้นไป นะคะให้สุดเลย นะคะ สองรอบหนึ่ง สอง สาม รีดขึ้นไป นะคะ ต่อไปนะคะวงกลมใหญ่เอวกับสะโพกค่ะ หนึ่ง สอง สามสบายทุกท่าเลยนะคะเดี๋ยวเราเป็นหุ่นเราจะรู้ว่ามันที่สุดเลย
จริง
จริงๆนะคะ
เอา feel ก่อน
นะคะ
เอา feel ก่อน ใช่ ไม่อยากเองง่วงนอน
นะ หนึ่ง สอง สามน้ำลายไม่ต้องไหลนะจ๊ะปื้ม
ๆครับ
น้ำลายไหลแล้วนะคุณนะเต็มบ้านคู่แล้ว นะคะเสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะ เลขแปดนะคะ หรือว่าใบพัดข้าง นะคะแปดตัวที่หนึ่งถ้าไม่เข้าใจคำว่าเลขแปดครูก็ใช้คำว่าใบพัดข้าง นะคะตัวที่สองก็คือขึ้นข้างบนข้างลำตัว นะคะ ตัวที่สามขึ้นสะบัก บ่าไหล่ แล้วย้อนกลับลงมา ตัวที่สอง ย้อนกลับลงมา ตัวที่หนึ่ง นะคะ ขึ้นไป ตัวที่สอง ตัวที่สาม ย้อนลงมาตัวที่สอง นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โป้งสลับก็จะเป็น V นะคะจะเป็นลักษณะเหมือนโป้งสลับนะคะเป็น V นะคะหนึ่งสอง สาม สี่ขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ขึ้นไปรีดสะบักนะคะ โป้งกับปลายมือจะเป็นลักษณะเหมือนโป้งสลับนะคะแต่จะต่างคือจะเป็นโป้งกับปลายมือนะคะเสร็จแล้วก็ F สองรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะขึ้นไปรีดสะบัก นะคะ นะคะเสร็จแล้วก็ F นะคะต่อไปนะคะข้างซ้ายก็จะเป็นโป้งซ้ายปลายมือขวานะคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะขึ้นไปรีดสะบัก นะคะ แล้วก็ F สองรอบ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะขึ้นไปที่สะบัก นะคะเสร็จแล้ว เอฟ นะคะ ต่อไปนะคะโกยข้าง โกยขึ้นมานะคะ นะคะโกยขึ้นมาเลย นะคะท่านี้ข้อควรระวังระวังหัวมุมไหลนะคะให้เรามาโกยที่บ่าไหลตรงนี้ไม่ห้ามตรงนี้ห้ามเจ็บ นะคะ โกยขึ้นมาแล้วก็นวดโค้งคอ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะคะโกยลง นะคะ สองรอบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามโกย นะคะต่อไปนะคะ สันมือรีดสะโพกนะคะเป็นของจริงจะต้องลงตรงนี้นะ อันนี้เทียมนะคะต้องลงนี่เลย นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะเอฟยาว สองรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะเอฟยาว นะคะต่อไปนะคะสันมือรีดเอวนะคะ หนึ่ง ดึงเนื้อขึ้นด้วยนะคะสอง สาม นะคะเอฟยาว นะคะ สองรอบ หนึ่ง สอง สาม นะคะเอฟยาว นะคะ ต่อไปนะคะ เอฟ ยาวหนึ่งรอบท่าที่สิบสาม นะคะแล้วก็ F สวัสดี นะคะ สวัสดีตัวที่หนึ่งเอว สอง อก สามขึ้น นะคะแล้วก็ย้อนกลับลงมา สาม สอง แล้วก็หนึ่งนะคะคลุมผ้าซับน้ำมันนะคะคือใส่กางเกงในเขาให้เรียบร้อยนะคะแล้วดึงผ้าขึ้น นี่นะคะเนี่ย ซับตั้งแต่คอลงมานะคะ นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถลงแขนไปซับแขนให้เนี่ยค่ะซับแขน นะคะลง นะคะสะบักเนาะนะคะ นะคะเสร็จแล้วนะคะ ปีกนกแล้วก็ผีเสื้อลม โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ โอเค